อยู่นี่ยัง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเพชร ชาแนล นะครับ ฮะ
กินยังต่อ
ห้วยจะเลียว มีอย่างกินเหรอ มาดูนะครับ ดูสวนพริก แม่ของลุงเพชรเองนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ข้างๆบ้านนะครับ นี่ก็เป็นบ้าน แม่ลุงเพชรเองนะครับ
ฝนก็ตกแล้ว
มันบ่ตกง่ายหรือว่าเป็นเจ้า เดือนเมษาเนาะ
ให้ที่เขามาอยู่
เมื่อวานนี้ค่อยมาอยู่บางข้ามันก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วเมื่อวานนี้ว่าฝนละตกแหง นี่ก็น้องเคยครับ เขากำลังรด ต้นพริกให้แม่นะครับ รดสวน
มันแต่
สวนพริกนะครับ ส่วนมากก็จะมีพริก ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้กินนะครับ
มันไม่รู้ว่ามันดึกไปเลยนะ
เหลือก็ขายนะครับ ก็มีขายบ้างนะครับ ก็ไม่ได้ปลูกเยอะนะครับ นี่ก็เป็น ต้นใบแมงลักเนาะ ผักอีตู่ครับ บ้านนอกเราก็เรียกว่าใบผักอีตู่เนาะ นี่ครับ ที่ปลูกไว้กินนะครับ ห้วย มันก็ออกเนาะ บ่ได้เอา ลืมเอาน้ำมาเฮอปลูกวะ สวนพริกกำลังออกลูกนะครับ นี่ครับ สวนพริกแม่ลุงเพชรเองนะครับ ที่ปลูกไว้ข้างบ้านเนาะ บริเวณบ้าน บ้านแม่นะครับ บ้านพ่อแม่ลุงเพชรเองนะครับ เมื่อก่อนบ้านก็อยู่ในนู้นในหมู่บ้านแต่ทีนี้ย้ายมาอยู่ข้างนอกนะครับ
เข้ามา เข้าได้บ่ล่ะ
ฮะ
เอาจับแบบน้อย จับเลยเข้ามาได้จ้ะ มันเข้ามาทางไหนเลย ออกมาทางนี้เด้อ เอาเข้าทางนี้ เอาเอาเปิดเข้ามาเลยเปิดเปิดประตูไว้มันเล่นออก อะไรมันเล่นออก เปิดไปเลยบอกเปิดเปิดประตูไว้ เออ มาอะไรลัดนี่มันออกไปพุ่นพุ่นลัดไปพุ่นเด้อ ออกไปทางไหน
เฮ้ย
จับเลยอ่ะ จับได้อยู่
ก็อยู่น้ำพูอยู่เด้
โอ้ปิ้งปลาคือเยอะแท้ปลาดุกนี่
ดูสิเออแล้วก็เจ้าเฮ้อ
วิญญาณปลาดุกวะนี่
อืมโลละร้อยไปได้
ฮะ
โลละร้อยร้อยปลาย
อ๋อ
น้ำมันอึด
แม่นเพื่อวัดเจ้าข้อยพอก็ได้ไอ้ไอ้ก็ได้ยินอยู่ว่าโลละร้อยว่าปลาดุกห้วยว่าคือมาแพง โอ้
ปลาดุกน้ำมันก็แบบนี้
โลละสองร้อยว่ะ
เออยันปลาดุกพันห้ามาน้ำน่องน้ำน่อง
ปลานานี่แหละปลาลูกนานี่แหละตัวเยอะเลย
อืม นี่ปลาดุกมันป้า เขานะเอามาเฮ้อ
อันนี้วิญญาณปลาดุกนี่
อืมอืมวิญญาณมัน
แม่นบ่ วิญญาณมันครับ
คือว่าวิญญาณมัน
ตัวนี้น้อยครับปลาดุกนา เขาเรียกว่าวิญญาณปลาดุก นี่ก็เป็นบรรยากาศ บ้านนอกนะครับบ้านลุงเพชรเองนะครับ มีหนองน้ำ ข้อกุดข้อเจาะเอาน้ำนี่เลยบ่
แล้วมันโตนะมัน
อ๋อไว้ใช้
อย่าเบิ่งได้ได้หูก็มาเพลมาขมาได้เหย
รถสวนยังไม่เสร็จเลยครับ
เป็นแบบฝนตก
อืมเอ็ดแบบฝนตก <laughs>
นี่แบบฝนตกนะ โอ้โหแต่ต้นมันบ่ใบมัน
นี่ก็เป็น สวนผักแม่หลวงเพชรเองนะครับ เนี่ยครับ ที่ป้าอ่อนปลูกไว้ในบ้านนะครับในต้นเนี่ย นี่ก็เป็นบริเวณบ้านลุงเพชรเองนะครับ บ้านลุงเพชรบ้านป้าอ่อน นี่ก็ต้นมะนาวนะแต่ไม่มี ไม่มีดอกไม่มีผลเลยนะ นี่ก็เป็นต้นมะม่วง แต่ต้นนี้มันจะเป็นตลอดนะครับมะม่วงสามฤดูเขาเรียกว่ามะม่วงสามฤดูนะครับต้นนี้ นี่ก็คือบริเวณรอบๆบ้านลุงเพชรเองนะครับ นี่ก็บ้านเพื่อนลุงเพชรเองนะครับเนี่ย เรื่องไหลยกโจ๊ะ ออกอีกแล้วต้นนี้ ขนาดไม่ได้รดน้ำนะครับไม่ได้เยอะฮะ